สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับช่องโจ๊กเกอร์ซิ่งนะครับ วันนี้ได้รถใหม่มานะครับ นี่เลยครับ คันนี้ก็จะเอามาทำคลิปนะครับ เป็นรถใหม่ประจำช่องนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่เจอกันนานนะครับ ทีนี้ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เต็มระบบเหมือนเดิมโซนิก เดี๋ยวรีวิวกันก่อนเลยนะครับ ว่าคันนี้ ได้มายังไง ลูกอะไรสเต็ปอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ได้จากวัยรุ่นแถวบ้านนะครับ เป็นรถที่เขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เขาเลยส่งต่อให้ผมนะครับ ก็เลยจัดมา ราคาก็ได้มา สูงพอสมควรนะครับ ก็เกือบเกือบแตะสองหมื่นนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่เครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องเป็น หกสิบเจ็ดนะครับ ชักเก้านะครับ นี่ครับ เกณฑ์ แต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ เอามาแปลงเป็นคาบูนะครับ ไดสตาร์ทก็เป็น บอสนะครับ คาบู เอ็นโป กล่องเดิม คอยเดิม หม้อน้ำเป็นมิเนียม ท่อเป็นอ้วนอเงินนะครับ นี่ครับ ตัวเก่านะครับ ปีสองพันยี่สิบ ตอนนี้คอมันเล็กไปนิดนึงนะครับ คอค่อนข้างเล็ก เจยงก็ธรรมดานะครับ ตาม Lazada ทั่วไป ชุดสีเป็นสีแดง อันนี้เป็นเทียมนะครับ ทั้งคัน เบรกหลังล้อหลังเป็นของโนวา โช้คหลังเป็น วาย เอส นะครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ สวิงอาร์มเป็นมีเนียมเหมือนกันนะครับ ได้มาในสภาพนี้นะครับ คือยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาแบบนี้เลย แต่เครื่องค่อนข้างโดดนะครับ แรงพอสมควรนะครับ พวก ประกับ มือคลัตช์นะครับ เป็นโดมิโนเทียม ประกับ ปั๊มบนเป็นร้อยสิบเทียม หล่อๆเลย ครับ ปั๊มหน้าก็เป็น ร้อยสิบนะครับ ล้อเป็นสีดำ สภาพโดยรวมก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่จะได้เก็บใหม่อยู่นะครับเก็บรายละเอียดรถใหม่อยู่ มีหลายจุดนะครับที่ต้องเก็บนะครับ เช่นพวก นี่ครับ คือคนเจาะมาค่อนข้าง ใหญ่นะครับ ช่วงชุดสียังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในช่องนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันในช่องนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปแว้นนะครับไปซิ่งไปลองนะครับในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับว่า สภาพที่ได้มานะครับ หรือว่าสเปคเครื่องนะครับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามชมนะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ